อันนี้เอาเล่นกับคิวนะ
เมื่อวานเรากาก้าไปแล้ว
อันนี้อะไรเด็กใหม่กัน
ไม่
อุ้ยโอม
ฮะ
สนุกเลย
สนุกเลยอ่ะอ๋อเมื่อวานเด็กนั้นเนิร์ฟไม่ออกนะ
อุ้ยโอมบอกเลยสนุกมาก เล่นเล่นเล่นแล้วเล่นแล้วหัวร้อนไปเลยอะบอกเลยครับเรื่องนี้
อ๋ออันนี้คือเล่นแล้วเหรอ
เฮ้ยเอ้ยสนุกสนุก
เล่นบ้านสลังเมื่อกี้
ดีแล้ว
ใช่ บอกเลยพี่ซิงค์นี่หนักกว่านี้อีก อันนี้พี่ซิงค์ยังได้เล่นนะ
ซิงค์คืออะไร
อันนั้นไม่ได้เล่นเลย
ซิงค์คืออะไรเหรอ
ชื่อมัน
ชื่อนี่ชื่อตัวชื่อตัวไอเนี่ย
ชื่อบัดดี้มัน
ชื่อบัดดี้ซิงค์แต่ว่า เสียดายซิงค์มีสี่ใบ รับนะครับ รับซิงค์ขอบทองนะครับ ใครก็ได้ ติดต่อมาเลย
ต้องขอบทองด้วยเหรอ
เออใช่
ธรรมดาไม่มีแล้วนะ
มีแต่อยากได้ขอบทองไงหรูหรู
รู้รู้รู้
อยากได้
รู้
ติดรู้
หรู
แค่สี่ใบพอแล้ว ขอโทษครับ
อุ้ย
อ่ะตัดให้แล้ว
เลดเดอะแฟลก
เลเซอร์แตก
ฮึบ
เท่าแก่น้อยเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
กูแก่
คอ สอดเส้ไม่เข้า
อย่า ไม่ไม่ต้องบอกก่อนโอมอย่าหัวเราะเขาก็หัวเราะแหละตอนแรกอ่ะ
อะไร ฮะ
อย่าหัวเราะอย่าอย่าหัวเราะอย่าอย่าอย่าตลก
ก็หัวเราะแค่แฟกไง เมื่อไปไหน
อย่าตลกกับแฟกนี้แฟกนี้ไม่ตลก
หนึ่งสองสามสี่
มึงเวอร์เกินนี่ไม่ได้ขนาดนั้น
เหรอมันก็ใช่แหละมันใช่เลย
ห้าสอง
อ่ะ
แล้วเต๋าแข่งชั่วคตายังไง
เอาปั๊บวินเนอร์ได้เริ่มก่อนวะ
ทำไมฝั่งนั้นมันได้แต่เล่นก่อนวะกูว่าล็อกแล้วแหละล็อกผลแล้วแหละอันเนี้ย
โทรศัพท์ก็โทรศัพท์โอม
draw
เออ
อะไรวะ
มันต้องหันไปทางกูดิ
ชาร์จ and draw เอ้าทำไมกลับหัวกลับหางใช้ skill เลย บัดดี้โคโต
ดู
โดยการจ่ายสอง gauge ของคู่แข่งมา
What the fuck เอ้าลอสเบอร์กู
ไอตัวนี้นะ ความสามารถก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ทิ้งการ์ด gauge หนึ่งใบของคู่แข่ง ทิ้ง gauge หนึ่งใบของคู่แข่ง แล้วก็ใบบนสุดของเราได้ชาร์จ gauge ก็คือทิ้งเองหนึ่ง gauge แล้วก็เขาได้เขาชาร์จ gauge
อ่ะกูไม่มีอ่ะก็ไม่ก็คิวก็ชาร์จเฉยๆขี้โกงอย่างเลยตัวนี้
ใช่ แล้วก็เมื่อจบ turn ถ้า gauge ของคู่แข่งมีหนึ่งใบหรือต่ำกว่า
มีหนักกว่านี้หนักกว่านี้ใช่
ลากลากหนึ่งใบลงหลุม
ไม่มีเลยสักใบ
โอเค
มันมันหนักกว่านี้บอกเลย
อืมแล้วก็ตัวนี้จ่ายหนึ่ง gauge นำก๊อตแยงกี้หรือว่านำ item
สวมใส่ขึ้นมือ
จากกองขึ้นมาได้ เอาเลยเสื้อผ้านักเลง
ใช่นี่นักเลงจริงเนี่ย
อะไรที่
เมื่อกี้มึงโดนรีดไถไปแล้วสองเกม
นี่มันอันธพาลนี่หว่าไอ้ลูกป้าลูกป้าผ่าเมืองเถื่อน
ใช่ไหมโดนโดนรีดไปสองเกตอ่ะน่าเกลียดว่าก
เฮ้ยนี่ลืม ลืมลืม buddy gift เมื่อกี้ แล้วก็จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย จ่ายหนึ่ง
อืม
gauge สวมใส่
อืม
เสื้อนักเลง
อย่าไอเวทเวทมนต์ค้างสนามลูกติดบั๊กกันนะไอคิวเวทมนต์มันติดบั๊กอยู่อะ
แล้วก็เวสเซตเวสเซตบอกว่าแยงกี้ทุกใบในสนามบวกสามพัน
การเซต
แล้วก็
หมดจัง
ระหว่าง turn ของเราถ้าการ์ดถูกวางบนช่อง gauge ของคู่แข่งด้วยผลของการ์ดใน turn ของเขานะ
อือฮึ
ได้เพิ่มชีวิตสองหน่วยแล้วก็จั่วหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยเพิ่มพลังชีวิตตัวเองด้วย
ในเธอของมึงละทิว
ใช่เฉพาะ turn ของเขา
อ้าว แล้ว <laughs> กูชาร์จไป
มันอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ อีกตัวหนึ่งอ๋อโอเค
อ่ะ ตีสอง
โลมังกรน้ำเงิน เพิ่มเลือดไป เพิ่มเลือดไหมเพราะชาร์จ
อ้าวชาร์จนี่ มีการชาร์จนี่ทิว
ชาร์จ เพิ่มเลือด
ใน turn เองด้วย
ใช่
อืมจั่วหนึ่งเหรอ
จั่ว
แล้วก็เพิ่มเลือดสอง
จบยัง
จบ turn ละ
จบแล้วเชิญรอ
เยสนะ
อื ม
ลอสเวิร์ไม่ได้หรอก
อืม
นายลอสเวิร์ไม่ได้
ใช่ผม
เดี๋ยวหนึ่งกำลังจะชาร์จกำลังจะเลือกอ่าอันนี้ ชาร์จ and draw
อยากจะเห็นลอสเวิร์มพ่ายแพ้
เอ่อนำมังกรมิติ โอเค อันนี้เรียกใบนี้โดยการจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เมื่อเข้าสู่สนามดูสามใบบนสุดนำ monster มิติหรือ Lost World ขึ้นมือ เอาใบนี้ขึ้นมือ ที่เหลือทิ้ง เรียกตัวนี้ลงมา skill เมื่อเข้าสู่สนามมีได้จั่ว ถ้าการ์ดที่มันเขียนว่าสามารถใช้ได้ turn คู่แข่งนี่คือ turn เราใช้ได้ไหม
ได้
โอเคใช้ใบนี้ คอคออันนี้อะไร cast cost นำสองใบเข้าสู่อันนี้
ก็คือเกต
เข้าสู่ gauge แล้วก็จากนั้น เลือก monster มังกรมิติบนสนามหนึ่งใบ เมื่อจบ turn การ์ดใบนั้นจะถูกทำลายจ้ะเมื่อจบ turn ในครั้งถัดไป จบ turn นี้ครั้งต่อไปการ์ดใบนี้ถูกทำลายอะไรวะไม่เข้าใจ
อะไรวะ
น่าจะถูกทำลายอันนี้แหละ
นำสองใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge
อืมเรียกมันมังกรมิติ
อ่าเลือกมังกรมิติบนสนามหนึ่งใบจนจบ turn ครั้ง monster นั้นจะยังอยู่บนสนาม
หึ
ก็คือจะไม่ถูกทำลายหนึ่งครั้ง
อ๋อแค่ไม่ถูกทำลาย
อ่างั้นเลือกใบนี้
อ่า
ใช่
โอเคก็คือแค่ใน turn ของเองแค่นั้น
ก็จนจนจะ ใช่
หรอแค่ได้ turn โฮมใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
มันก็เลยเหมาะกับการใช้ turn
ใช้เคาน์เตอร์
turn ของนายเนี่ย
เลือกตัวนี้ลงมา โอเค
อืม ใช้ศูนย์ซะด้วย
อ๋อเหมาะครับเล่นใน turn คู่แข่งใช่ไหมใช้ใน
อ่า
turn คู่แข่ง
อืม
งั้นก็อันนี้
หนึ่งคิด
อันนั้นเท่าไหร่
ตัวนี้หนึ่งพันครับ
อืมหลังตั้งรับ
ตีหนึ่งพันเท่ากัน
โอเค
อันนี้โจมตีผู้เล่น
สองคิ
สอง
โจมตีผู้เล่น
สองคิ
เท่าไหร่
สองจบแล้วครับ
เอางั้นเหรอ โร
คิดว่าโอมจะได้ Lost World ไหมโอมถามจริง จากใจเลย
อ่า
กับคนอย่างเงี้ย คิดว่าจะได้
อันนี้ใช้อันนี้ตัวเลือกตัวนี้
อะไรครับ
อ่าไม่ทำลาย
ไม่ถูกทำลาย
อืม
หนึ่งรอ
ชาร์จสอง
เตรียม เตรียมโดนเอาลงจาก drop
หมดนี่เลยเหรอ ไม่ไหวนะ
ไหวพี่คิว มันชาร์จ gauge เยอะมาก เฮ้ย มันชาร์จใน turn เองนี่คิว
หืม
มันชาร์จใน turn เองนี่
บวกเลือดอะ
เออบวกเลือดสองส่วนหนึ่ง
ตัว
สองใบก็
ไม่ไม่แค่แค่ครั้งเดียว
อ๋อ
อ่า
ได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn นะ
ใช่
แล้วก็ใช้ตัวนี้จ่ายหนึ่ง gauge คู่แข่งเลือดหนึ่งหน่วย
เลือดเลือดมึงอะไรโอม
เลือด
แล้วก็ monster ในสนามหนึ่งตัว
เอาเลือกเอาตัวนี้
เอาลง drop อืม
ใช่ครับ
แต่ถ้าคิวเลือกได้นี่โกงนะเอาตัวนี้มา อันนี้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้
อ่า
ใช่ แต่เอาลงสุสานได้
อ่า
ใช่ เอาลงได้
เป็นค่าคอสของมันไงล่ะ
ใช่
อีกทีหนึ่ง
ไอเนี้ย
อ่า เกรดมึงด้วย
เลือกกูด้วย
เลือดด้วย
เลือดมึงด้วย
เร็วมาก
ทีหนึ่งอะ
ออกไป เกรดด้วย เลือดด้วย
ป่วยมาก อย่างเฮี้ย
บอกแล้ว
ทีหนึ่งของเกต
สองเกตอันนี้สองเกต
กูชาร์จทำไมเนี่ย ถ้ากูไม่ชาร์จมันก็ลงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไอ้เหี้ย อย่างเหี้ย
บอกแล้วมันบริไถ
เล็กขี้โกงจัดเลย
เอาละ
อตีสอง
โจมตีเลยยาฮูสอง
จบแล้ว
double attack สองจบ
อย่างเหี้ยอะไรวะ ตายห่า
รอดเบลโอ้เร็ว
ลอสเวลเฮียอะไร ใช้ไม่ได้ นี่เอามาแกล้งกูเลย
จัดมาเพื่อแกล้งลอสเท่
กูจบ turn แล้ว จังไรชิบหาย
ๆโจชาร์จแอนโด
มึงเอาตัวนั้นมาดิ
เล่นเล่น
มึงมึงมึง
แยงกี้เมื่อโจมตีลากหนึ่งใบจากเกียรติลงดอก ตี
กูตายแล้วเลวมากไอ้เหี้ย เพื่อนมี deck เดียวเหรอจัด deck มาแกล้งเพื่อน What the fuck
โลกใบนี้มันโหดร้ายสำหรับนายเยอะ
มึงคนเดียวนี่แหละ คนอื่นเขาก็เล่นปกติ แต่มึง
มึงไอ้คนทีนเนี่ย
มึงมันเลวที่สุด
เป็นคอนเทนต์นะเพื่อน เป็นคอนเทนต์ลงช่องไงล่ะ
นี่ไงเขาเรียกอะไรนะโดโดนบูลลี่โดนบูลลี่
บูลลี่เพื่อนตัวเองฮะ
เป็นนักเลงรีดไถ
เล่นแวนละเล่นแวน
เฮ้ย
เลิกเล่น
เดี๋ยว ขอเล่นกับโอคิวก่อน
มามาเล่นมา
บอกแล้วอย่างหัวเราะแฟกมัน เป็นไงล่ะมึง
กูไม่ได้หัวเราะแฟก
โอเค
กูแค่ชอบแฟกเฉยๆ
โอ้
แต่กูไม่ชอบการ์ดมัน
เป็นไง
Lost World Lost World จริง
มันมีมันมีรถโบบนมืออะ
กูยังว่า
มันทำหาอะไร
กูยังว่าทำไม deck แค่นี้มันถึงสูญหายไอเวิลด์ มันสูญหาย
อ๋อ
มาเจอ deck ไอ้นี่ไงขู่กันโชคครับเนี่ย
บูลลี่โดนบูลลี่หนักเลย
กี่โมง